นิทานเรื่องหนูนากับพังพอน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งนากว้างใหญ่ใกล้หมู่บ้าน มีหนูนาและพังพอนอาศัยอยู่ หนูนาตัวหนึ่งชื่อ หนูนาแก้ว อาศัยอยู่กับครอบครัวในโพรงดินที่อบอุ่นและเงียบสงบ แม้ว่าชีวิตของหนูนาแก้วจะปลอดภัย แต่พวกมันก็ต้องระวังตัวเสมอ เพราะในทุ่งนานี้มีพังพอนจอมเจ้าเล่ห์อาศัยอยู่ด้วย พังพอนตัวนี้ชื่อว่า พังพอนเจ้าเล่ห์ มันเป็นสัตว์ที่ฉลาดและมักจะใช้ความรู้สึกไวและความคล่องแคล่วในการจับหนูนาเป็นอาหาร พังพอนเจ้าเล่ห์ชอบวางแผนเพื่อหลอกล่อหนูนาให้ออกมาจากโพรง เมื่อไหร่ที่พวกหนูนาออกจากที่ซ่อนและประมาท พังพอนก็จะรีบโจมตีและจับกินในทันที วันหนึ่ง หนูนาแก้วได้ยินข่าวจากเพื่อนๆ ว่าพังพอนเจ้าเล่ห์กำลังวางแผนจับหนูนาอีกครั้ง หนูนาแก้วจึงตัดสินใจเรียกประชุมกับเหล่าหนูนาในทุ่ง พวกมันต่างพูดคุยกันถึงแผนการของพังพอนและพยายามคิดหาวิธีรับมือ
เราควรจะทำอย่างไรดี หนูนาแก้วถามเพื่อนๆ ด้วยความกังวล
หนูนาเพื่อนตัวหนึ่งเสนอว่า
เราควรจะซ่อนตัวอยู่ในโพรงและไม่ออกไปไหน จนกว่าพังพอนจะจากไป
แต่หนูนาแก้วส่ายหัวและพูดว่า
ถ้าเราซ่อนตัวตลอดเวลา เราจะไม่มีอาหารกิน เราต้องออกไปหากิน แต่เราต้องฉลาดและระมัดระวังมากขึ้น
หลังจากคิดกันอย่างหนัก หนูนาแก้วก็เสนอแผนการอันชาญฉลาด มันพูดว่า
พังพอนเจ้าเล่ห์อาจจะฉลาด แต่พวกเราก็สามารถใช้สติปัญญาของพวกเราเองเช่นกัน เราจะใช้กับดักหลอกล่อมันให้ติดอยู่ในที่ที่มันไม่สามารถหนีไปไหนได้
เหล่าหนูนาจึงช่วยกันวางแผน พวกมันสร้างกับดักจากก้อนหินและกิ่งไม้ พวกหนูนาวางกับดักในเส้นทางที่พังพอนมักจะใช้เดินเข้ามาหาหนูนา จากนั้นหนูนาแก้วและเพื่อนๆก็วางเหยื่อล่อเป็นอาหารที่พังพอนชอบมากที่สุด เมื่อทุกอย่างพร้อม พวกหนูนาก็ซ่อนตัวและรอดูเหตุการณ์ ไม่นาน พังพอนเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏตัว มันได้กลิ่นหอมของอาหารและเดินตามกลิ่นนั้นไปอย่างไม่ระมัดระวัง พังพอนคิดว่ามันจะได้จับหนูนาอีกครั้ง แต่ทันทีที่มันเข้ามาใกล้เหยื่อล่อ มันก็พลัดตกลงไปในกับดักที่พวกหนูนาวางไว้ ก้อนหินและกิ่งไม้หล่นทับพังพอน ทำให้มันหนีไปไหนไม่ได้ พังพอนเจ้าเล่ห์พยายามดิ้นรนและร้องขอความช่วยเหลือ แต่มันไม่สามารถออกจากกับดักได้ หนูนาแก้วจึงออกมาจากที่ซ่อน พร้อมกับหนูนาเพื่อนๆ พวกมันมองพังพอนที่ติดอยู่ในกับดักและพูดว่า
เจ้าใช้ความเจ้าเล่ห์และฉลาดเพื่อจะทำร้ายพวกเรา แต่วันนี้ ความฉลาดของพวกเราเองก็ทำให้เจ้าต้องพ่ายแพ้ จำไว้ว่าความโลภและความประมาทจะทำให้เจ้าเป็นฝ่ายล้มเหลว
หลังจากนั้นพังพอนเจ้าเล่ห์ก็ถูกทิ้งให้อยู่ในกับดักและไม่สามารถออกมาได้ พวกหนูนาต่างก็เรียนรู้ว่าแม้ว่าพวกมันจะตัวเล็ก แต่ถ้าทำงานร่วมกันและใช้สติปัญญา พวกมันก็สามารถเอาชนะอันตรายและศัตรูได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฉลาดและสติปัญญาสามารถเอาชนะความรุนแรงและความเจ้าเล่ห์ได้ การร่วมมือกันและการวางแผนอย่างรอบคอบเป็นกุญแจสำคัญในการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิต